ไปดูอีกฝั่งหน่อยฝั่งน้ำเงินหน่อยไหม
อ่ะมาดูความเคลื่อนไหวในฝั่งของภูมิใจไทยนะคะตอนนี้เนี่ยทางคุณอนุทินไม่ว่าจะขยับตัวไปไหนนี่ถูกจับจ้องเมื่อวานนี้ก็เข้าพรรคก็เข้าไปสักประมาณช่วงบ่ายๆแม้จะซื้อกาแฟเนี่ยยังต้องดูเลยนะว่ากาแฟเนี่ยกินอะไรดื่มอะไร
ถูกจับจ้องเป็นพิเศษ
ใช่เพราะก่อนหน้านู้นน่ะการตั้งรัฐบาลน่ะมันมีเรื่องของช็อกมิ้นท์ไงแต่ตอนนี้อวสานช็อกมิ้นท์ไปแล้วแล้วเขาก็เรียกมาดูว่าเอ๊ะแล้วพอมารอบนี้จะเป็นเครื่องดื่มอะไรนะคะก็เป็นการประชุมสสของภูมิใจไทยมีมติให้คณะกรรมการของพรรคสรรหาผู้ที่จะสมัครเตรียมเลือกตั้งแล้วนะ เตรียมที่จะรายชื่อเตรียมเสนอรายชื่อเนี่ยในสิบห้าวันเพื่อรับมือการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น
มันเป็นการส่งสัญญาณหรือเปล่าว่าถ้าเกิดว่าพรรคส้มขอมาว่าจะยุบสภาในสี่เดือน
อืม
มันก็จะมีการเลือกตั้งก็เลยออก action ว่าเฮ้ยถ้างั้นเดี๋ยวเราจะต้องดูเช็ค fit check คนที่จะสมัครสสของพรรคหน่อยหรือเปล่าเป็นการบอกเขาว่าเฮ้ยเราพร้อมนะจะยุบสภาเลือกตั้งใหม่
เออ นี่แปลว่าเหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าเราเนี่ยจะทำตามที่คุณบอกนะขอให้สบายใจได้ไม่ต้องระแวงเราเตรียมการเลือกตั้งแล้วไงอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อืม อืม
ส่วนความเคลื่อนไหวของนายอนุทินนะคะเมื่อวานนี้ก็อย่างที่บอกเข้าพรรคแน่นอนก็ต้องถามเนาะสื่อถามบอกว่า
สื่อเยอะรออยู่
เออเป็นยังไงท่าทีของพรรคประชาชนได้ติดตามอะไรหรือไม่อย่างไรคุณอนุทินเขาก็ตอบไปว่าก็ไม่ได้คาดการณ์เรื่องของท่าทีเราจะไปก้าวก่ายการตัดสินใจของพรรคประชาชนไม่ได้ก็แล้วแต่เขาแหละว่าเขาจะเลือกสนับสนุนใครจากนั้นคุณอนุทินก็ไปสั่งกาแฟเอสเปรสโซ่ร้อนจากร้านจาริสต้าเป็นร้านของภรรยาเพราะว่าภรรยาชื่อคุณจ๋าใช่ไหมคะซึ่งก็อยู่ในที่ทำการของพรรคภูมิใจไทยนี่แหละชั้นหนึ่งรวมไปถึงโอเอ๋วโอเอ๋วเนี่ยเป็นน้ำแดงที่มีส่วนประกอบเนี่ยก็สั่งมาเป็นของโปรดของคุณอนุทินนั่นแหละก็มานั่งกินคุยกับสื่ออย่างเป็นกันเองแล้วก็โชว์ดื่มกาแฟนี่ฝีมือภรรยานะเป็นเครื่องดื่มโปรดเลยนะต้องสั่งทุกครั้งพอมาที่พรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินก็เลยหันไปถามนักข่าวนี่รู้จักไหมโอเอ๋วเนี่ยรู้จักไหม
อ่า
มันเป็นขนมหวานท้องถิ่นของภูเก็ตนักข่าวก็ด้วยความที่มันราดน้ำแดงไงมีน้ำแดงเป็นส่วนประกอบอุ้ยแต่โอเอ๋วมันต้องกินกับน้ำแดงเท่านั้นหรือนะ
อ่า นี่แกดแพดเชื่อมโยงก็ต้องมาว่าเออมันต้องสีแดง
เออ
หรือเปล่า
นะคะคุณอนุทินก็ร้องอุ้ยก่อนจะบอกว่ากินก็ยังโยงไปการเมืองทีเนี้ยมันก็จะมีคำถามหนึ่งของนักข่าวนะถามคุณอนุทินว่าเอาจริงๆคือเชื่อลองลองคิดดูซิว่าทางพรรคประชาชนน่ะเขาจะเชื่อใจใครได้มากกว่ากันคุณอนุทินบอกว่าก็ไปฟังเพลงพี่แจ้สิ
เออ อืม
คนก็เลยบอกว่าเฮ้ยเพลงพี่แจ้ใช่เพลงเชื่อฉันหรือเปล่า
เออ
เชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใครฉันนี้แหละห่วงใยรักแท้และแน่จริงเอออาจจะสื่อว่าแบบเชื่อฉันสิ
ปรากฏไม่ใช่เพลงนี้
เป็นเพลงโอยโอยเหรอ เออนักข่าวก็บอกว่า
ก็ก็ว่ากันไป
เออนะจะบอกว่าเพลงเชื่อฉันนั่นแหละอืม
ไหนดูซิ มีเฮากวงความเป็นว่าที่นายกหรือยัง
คือตอนนี้ถามว่าแล้วใครจะยกมือโหวตบ้างเพราะว่ามันใกล้แล้วนะยกมือโหวตนายกก็ต้องย้อนไปว่าสัปดาห์ก่อนถ้าจำกันได้เนี่ยคุณอนุทินเขาไปที่มูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อไปพบกับเชฟป้อม
เออ กินข้าวหน้าไก่
เชฟป้อมที่ว่านี้ก็คือบิ๊กป้อมนั่นแหละเพราะว่าบิ๊กป้อมโชว์ฝีมือทำข้าวหน้าไก่และเราก็พูดตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วเราก็เล่นข่าวนี้แล้วเราก็นำภาพขึ้นบอกว่าหนึ่งภาพล้านความหมายข้าวหน้าไก่เนี่ยมีนัยยะสำคัญสุดๆไปเลยเพราะว่าทางคุณอนุทินได้มีการไปเจอกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยทางคุณสันติพร้อมพัฒน์คุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ซึ่งอยู่ในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมาที่ภูมิใจไทยนักข่าวถามเลยเนี่ยจะยกมือให้คุณอนุทินหรือเปล่า
เขาบอกว่า
คุณชัยวุฒิบอกว่ายกตั้งแต่ข้าวหน้าไก่แล้ว
ยกตั้งแต่วันไปกินข้าวหน้าไก่แล้ว
เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วมันมีความหมายมีนัยยะทุกอย่างละค่ะคุณผู้ชมขาทีนี้วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมใช่ไหมคะวันอาทิตย์ที่ทางคุณอนุทินหยุดแล้วก็ไปที่ ร้านห่านพะโล้ชื่อดังแถวกรุงเทพกรีฑาแต่งตัวสบายๆเนี่ยแล้วเราก็บอกว่าเอ้ยดู
ร้านห่านพะโล้
background นี่เห็นไหม
เป็นภาพคุณทักษิณ
ไปกินร้านนี้นักข่าวก็ถามว่าเออเนี่ยเห็นไปกินร้านนี้แล้วเห็นไหมมีภาพของอดีตนายกทักษิณด้วยคุณอนุทินก็ชี้แจงไปว่าคือไปกินบ่อยอยู่แล้วไปกินทุกสัปดาห์ไม่ใช่การย่ำรอยของอดีตนายกทักษิณแต่อย่างใดเห็นไหมฮะทุกอย่างก็มีนัยยะทีเนี้ยเมื่อวานนี้ทางภูมิใจไทยเขาก็บอกนะบอกว่าเขาอะพยายามรวมเสียงตอนนี้ได้ประมาณสักสองร้อยแปดสิบถึงสองร้อยเก้าสิบเสียงแล้วแต่เขาบอกว่าเขาจะไม่รวมไปมากกว่านี้นะเพราะว่าเดี๋ยวรวมไปมากกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวพรรคประชาชนจะคิดว่าจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากเราจะเป็นแค่นี้แค่นี้เพื่อให้ยืนยันว่าเราเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วเราจะยุบสภาแน่นอนเพื่อให้พรรคประชาชนไม่เกิดความระแวงใจ
อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ